ตอนนี้ที่ลาสเวกัสอากาศร้อนมาก ๆ เลยจ้า 43 องศา โซเฟียทำงานที่ CVS Pharmacy มาทั้งหมด 3 ปีกว่าแล้ว โซเฟียก็อยากจะรู้ว่า CVS Pharmacy รัฐโอคลาโฮมาซิตี้ที่โซเฟียทำงานอยู่กับลาสเวกัสแตกต่างกันไหม ก็จากบรรยากาศรอบๆข้างก็รู้เลยว่าแตกต่างกันมากนะคะ ก็คือที่นี่จะเปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ซึ่ง CVS Pharmacy มีสาขาทั่วอเมริกาทั้งหมด 10,000 สาขา ซึ่งก็เป็นบริษัทร้านขายยาที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศอเมริกาเลยนะคะ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆข้างของ CVS Las Vegas เลยค่ะ
All the things I can't get used to, no matter how I try. It's like the more you give, the more I want.
เดี๋ยวคลิปหน้าโซเฟียจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าโซเฟียมาทำงานที่ CVS Pharmacy ได้อย่างไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยค่ะ